ตำรวจเป็นหน่วยราชการเดียวนะครับ ที่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานไปถึงระดับตำบล ถ้าใครลองไปดูนะครับ มีตู้ยามมีอะไร
อา
เพราะนั้นชาวบ้านเขาจะรู้สึกว่าเขาสัมผัสตำรวจ ถัดจากตำรวจก็เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นอบตนอกเหนือจากหน่วยงานนี้ เหล่านี้ไม่มีนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อหน่วยงานมันใกล้ชิดกับชาวบ้านเนี่ยเอาพุ่งตรงนะ อะไรทำไม่ดีอะไรทำดีเนี่ยชาวบ้านเขารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ตำรวจเนี่ยมันอยู่ใกล้กูอะกูเห็นนะครับ
อาค่ะ
ดาบนอนอยู่ในป้อมไม่ยอมทำงานอ้าวก็
อา
ชาวบ้านก็เห็นใช่ไหมครับขณะที่หน่วยงานอื่นเนี่ยเราลองเปรียบเทียบกับหน่วยราชการพลเรือนที่มีมากที่สุดอยู่แค่ระดับจังหวัด
อืม
มันไกลชาวบ้าน ประเด็นที่2เนี่ยผมคิดว่าจะดีจะไม่ดียังไงนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน่วยราชการเดียวนะครับ ที่พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ มีบทบาทเรื่อง third party ชัดเจนที่สุด
อืม
พี่ลองไปดูก็ได้ กฎหมายข้าราชการพลเรือน กฎหมายอะไรของข้าราชการระบบอื่นเนี่ยไม่มี third party นะครับ ระดับโรงพักนะครับ เอาละใครจะนินทากตตลเป็นใครก็ไม่ทราบ แต่โดยในโครงสร้างของมันเนี่ย มันมี third party เข้ามาด้วย
อืมค่ะ
นะครับ เพราะนั้น นี่เป็นจุดแข็งของตำรวจนะครับ ก็คือว่าเฮ้ยมี third party เข้ามาร่วมด้วยไอ้ยังพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยพี่ทั้งสองคนก็เห็นมีกรรมการอะไรเยอะแยะไปหมด
ค่ะ ใช่
ซึ่งหลายชุดมาจาก third party นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นจุดเด่นขององค์กรตำรวจ